Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมวันที่ 6 นะครับผม ในส่วนทางด้านของกิจกรรมวันที่ 6 นะครับ มันก็กลับมาเป็นเจ้าสมุไรนี้อีกแล้วนะครับ ก็เหมือนวันที่ 3 นะครับ ที่เปลี่ยนไปเนี่ย ก็จะมี buff เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เข้าไปดูทางด้าน debuff ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกมาเวลานาทีครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พลังเนี่ยเอาต่ำสุดนะครับ เพิ่มมาแค่ 25% เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่เลือกเอามาเลยนะครับผมไม่เลือกเอามาเลยนะ เพราะว่าคะแนนของผมเนี่ย ถ้าผมทำได้ตามนี้เนี่ย ผมเหลืออีกแค่ 3,800 เองนะครับ ในวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้เนาะ ผมต้องทำอีกแค่ 3,800 เองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลือกแค่พอดีพอดีนะครับ ผมก็เลยไม่เอาพวกนี้มาเลยนะครับ แล้วก็2 skill ตรงนี้เนี่ย การ buff ของเจ้าสมุไรทั้ง2ร่างเนี่ยผมเอามากลางๆนะครับ ผมเอาแค่ 80 เนาะ ไม่ให้มันใช้ skill บ่อยเกินไปนะครับส่วนทางด้านของต้านทานธาตุนะครับ ต้านทานไฟน้ำนะครับ ผมก็เอามานะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับตามตัวละครของตัวเองดูนะครับ เราเพิ่มพลังโจมตีเนาะ แล้วก็ประสิทธิภาพโล่ป้องกันเนี่ย ผมติ๊กมานะครับ เพื่อลดลงนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช้ตัวโล่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันสุดท้ายที่เลือกมาเลยก็คือเมื่อพลังชีวิตของเราเนี่ยต่ำกว่าครึ่งนะครับ พลังโจมตีของเราจะลดลง 25% นะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กเอามาด้วยนะครับ เพราะว่าจะเลี้ยงเลือดให้มันได้สูงๆเอาดีกว่านะครับ สรุปคะแนนเลยก็ 4,000 กับอีก 50 คะแนนนะครับผม ส่วนตัวละครที่ผมจะเอามาลงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะเอาฟิสกับยูล่าเนี่ยมาทำเป็น superconduct นะครับ ก็คือน้ำแข็งสายฟ้านะ แล้วก็บาบาร่าฮิลนะครับ ส่วนน้องแพะเนี่ยผมเอาเข้ามาก็คือเป็นเอาสันพ้องน้ำแข็งนะครับ ก็คือเวลาเราตีตัวที่มีสถานะน้ำแข็งติดอยู่นะครับ มันจะมีโอกาสคลิเพิ่มขึ้นอีก 15% เนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมวันนี้เนาะ นี่นะครับผมก็กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีกายภาพมาด้วยนะครับผม
走行のオン。粉々よ。はっ、へい、やっ、それ、ジャッジメント。はっ、岩王帝君のために。
みんな頑張ってね。バーバラ、いはっと。嫌だ。
兵糧のようにうなれ。早く、それ、ふっ。
ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมันก็ถ้ารู้หลักการหลบ skill แล้ว แล้วก็ลดการใช้ skill บ่อยของทั้งสองร่างลงเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างให้เราทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม หลักๆสำหรับด่านนี้ก็จะคล้ายๆกับวันที่ 3 นะครับ ก็คือพยายามใช้ iframe นะครับในการ dash หลบ skill ของบอสนะครับ แล้วก็มีการวิ่งวนนะครับ skill ยิงลมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวันที่ 3 ก็ลองกลับไปดูนะครับ วิธีการวิ่งวนหลบ skill ฟันดาบลมรัวๆนะครับผม
て
ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับ
聞き流してちょうだい。
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นแจ้งเตือนกันเนาะ
私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。
สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบายครับ